สวัสดีครับ อยู่กับผมเขยไทยสะใภ้สวยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับ กับข้าวพื้นบ้านนะครับ เป็นกับข้าวที่ผมชอบกินมากที่สุดนะครับ คือกินมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็คือแบบเนี้ยมันอร่อยที่สุดนะครับ และที่สำคัญวันนี้ผมได้ ชุ่มฉ่ำครับ ไข่ทอดชะอม ฉ่ำๆนะครับ ขาดไม่ได้เลยน้ำพริกกะปิ ย้ายที่ตลาดเนี่ยครับ ไม่ใช่ร้านไหนไกลเลย ร้านนี้ผมกินตั้งแต่ผมมาทำงานที่นี่ ใหม่ๆนะ จนปัจจุบันแกก็ยังขายอยู่นะ แกน่าจะขายดีพอตัว แต่แกก็มัดยางมาสักสองเส้นเลย ก็คือเป็นเซ็นทรัลล็อกนะ มันก็ไม่รู้จะแน่นไปขนาดไหน หอมคุณผู้ชม แกใส่ลูกโดดมาด้วยนะ แล้วก็มี มะเขือพวง